นะครับ ดูครับ
ดูครับโอ้โหโดนแล้ว
ดูครับ
ให้เห็นจ่าๆครับ test เหยื่อแล้วโดนเลย โอ้โหไซส์
นะครับตักได้ตักนะ
ไซส์ตึงเลยครับตัวนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับไซส์นี้โอ้โห มาครับ มาดู action เหยื่อตัวใหม่ ที่กำลังจะออกมา ให้น้าจิมมี่ test ให้ดู ไหนขอดูตัวเหยื่อหน่อยครับขอดูตัวเหยื่อก่อน
ดูนะครับ
นี่ครับผม
เป็นตัวนี้
กระดีกระดีตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวลองดูแอคนี้ก่อน ตัวนี้แอคนี้
ว่า
ว่านานาจะชอบกันไหม
จะเร้าใจขนาดไหน ดูครับ
เดี๋ยวนิ่งๆนะครับเดี๋ยวให้ไปดู action เต็มเลย เห็นปะ บอสยืนกันเลยเดี๋ยวผม
ไม่ชัดเท่าไหร่ ตีครับ
ไม่ได้ครับอย่างเงี้ยไม่ได้ครับปลาขาวแน่นอนนะขึ้นอย่างเงี้ย อ่านะครับนานาเห็นไหมครับขึ้นลักษณะอย่างเงี้ยกับช่วงเวลาเที่ยงหรือลมมีลมแรงนะครับปลาขาวมันจะขึ้นลักษณะเหมือนปลาสวายขึ้น นะครับแต่มันจะมีข้อแตกต่างตรงที่ปลาสวายมันจะมีเสียงดีดน้ำนิดหนึ่งดังพัวนะครับ ส่วนปลาขาวมันขึ้นดังบุบ นะครับ ถ้าไม่เชื่อนะนะลองลองดูปลาตัวนี้นะในช่วงเย็น สี่โมงเย็นมันจะขึ้นเกือบทั้งตัว นะครับ ไปลองสังเกตดูนะครับ ขึ้นคล้ายๆสวายแต่ไม่ใช่สวายนะครับ นั่นคือปลาขาว โดยประสบการณ์ที่ไปตกมานะครับ ดูครับ
ดูครับโอ้โหโดนแล้ว
ดูครับ
ให้เห็นจ่าๆครับ แล้วแล้วไงนะจิมมี่ test เหยื่อแล้วโดนเลย
ใหญ่ใหญ่บดใหญ่
test เหยื่อแล้วโดนเลยครับโอ้โห ไปอยู่ตรงนั้นไปครับโอ้โห test test เหยื่อโดนเลยครับขึ้นจิบแบบนี้
โตนะครับ
บอกแล้ว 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 อยู่ไหมครับ
อยู่อยู่อยู่
อยู่ใช่ไหมครับ
อยู่อยู่อยู่ อยู่นะครับ
test เหยื่อครับ test เหยื่อ ให้ดูกันจ้าจ้า ใส่ได้เลย อย่าเข้าป่าเด้อ ไม่ได้อยู่บนเรือ
อืม บอสเอาเรือออกเอาเรือออก เรือออกวะ
เอาให้ครับ
โอ้ยเอาจะจะเลยครับ
นี่ครับตัว แต้มแรกเราอยู่นี่ โอ้ให้เห็นกันจ่าๆครับประสิทธิภาพกระดีกระดี กับปลาคาน้ำมูล เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนให้น้าจิมมี่เอาปลาขึ้น
ไม่ยอมง่ายเลยบอส
ตัวนี้น่าจะ
ไม่ยอมง่ายเลยครับนะบอส
น่าจะตัวที่มันขึ้นเมื่อกี้ผมว่า
น่าจะใช่ครับ พอมันถึงจุดที่มันขึ้นมันเอาเลย
ไม่ยอมง่ายครับตัวนี้น่าจะ ไซส์พอสมควร ลงเรือไหมครับ หรือไม่ต้องดูกันจะจะเราเอาขึ้นมาให้ดูกันจะจะครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
น่าจะตึงมือพอสมควรครับตัวนี้ไม่ยอมง่าย
ตึงเลยครับคันสิบยี่สิบ ยังไม่ อยากจะมาเลยครับ
โอ้โห อือหือ ไม่ยอมเลยครับ
ยอมมาเลยครับ
เอาสิ
ใจเย็นครับนะบอส
ลงเรือไหมครับ
ไม่ต้องครับ มาใกล้แล้ว ลงเรือกลัวมันลากเข้าไปอีก
ขอ gripper ก่อน
เออดีกว่าผมว่า
gripper กับสวิงสองอย่างแล้ว
มาแล้วนะบอสเห็นแล้ว อาปากมาเลยนะบอส
โอ้โหตัวนี้น่าจะตึงครับ โอ้โหไซส์นี้
เกี่ยวเกี่ยวนะบอสเกี่ยวเกี่ยวเร็วๆนะบอส
เกี่ยวครับ เกี่ยวครับ
บอสบอสตักน้ำตัก ตบครับตบ
นี่หน้ามันถึงยอมยาก เกี่ยวนี่เอง โอ้โหไซส์
ตักได้ตักนะ
ไซส์ตึงเลยครับตัวนี้
ตักได้ตักนะตักจากหัวจากจากหัว
โอ้โหเรียบร้อยครับไซส์นี้โอ้โห
มาเลยครับ
อ้วนตุ๊บครับ
โอ้ย
ขาน้ำมูลตัวนี้
ข้าวน้ำหมุนตัวนี้ก็
เทสเหยื่ออยู่ดีๆ
เต็ดเดียกำลังกำลังบอกเลยนะครับน่า
<laughs> โอ้โห
ลักษณะที่ผมบอกคือปลาค้าวนะครับไม่ใช่ปลาสวายนะ นะครับนานาถ้ามันขึ้นเวลาเที่ยงหรือแดดร้อนๆหรือลมแรงๆอ่ะ มันจะขึ้นคล้ายๆปลาสวาย แต่มันไม่ใช่สวายนะครับถ้าสวายมันจะมีฟองตามหลังเม็ดใหญ่ๆบุบเหมือนปลากายอ่ะ แต่ปลาค้าวมีฟองเล็กๆนะครับ นี่แหละครับตัวที่ขึ้นแล้วตีไม้แรกไม้เดียวยี่สิบกรัมตัวใหม่สุดจัดนานาดูเอา
ดูตัวปลาครับ
นะครับ ตีตกถึงพื้น
เกี่ยวครับ
กรอช้าๆสุดจัด
ปลดเหยื่อกันครับ เราจะเอาปลาให้ดูกันชัดๆ
ปลดเหยื่อเพื่อป้องกันอันตรายนะครับ เพราะมันเบ็ดสามทาง โอเคครับ
ผม
เราเก็บเหยื่อก่อนเพื่อป้องกันอันตรายนะครับ
เรียบร้อยครับอ่ะ ให้น้าจิมมี่เอาตัวให้ดูครับ โหอ้วนมากตัวนี้
อ้วนตับเลยครับเดี๋ยวอัพครีมนะครับ ขาบสวิงเลย โอ้โห
test เหยื่อจะให้ดู action เหยื่อ
พอดีได้ได้สองสามอย่างเลยนะครับบอกเทคนิคการดูปลาค้าวขึ้นในเวลากลางวันนะ ผม อันนี้ผมไปมา สังเกตดูหลายรอบแล้ว คือเฝ้าดูมันถึงตอนเย็นแล้วมันจะเลยรู้ว่าเออแล้วขึ้นแบบเนี้ย พอเย็นมานะมันคือปลาค้าวครับ ไปหลายที่แล้วผมก็นึกว่าสวายนะ อ้าวอ้าปากหน่อยสิลูก อ้าปากหน่อยจะให้ เอาสวิงออก อ้าปาก
โหดู ดู อ้วนมาก สุดจัด
มาแล้วครับโอ้โหดู ตับเลยเห็นไงครับ
อืม
ขิงก็ลาขาก็แรงครับตอนนี้ นะครับ
ไปนี่ดูขาครับเทียบกับขานะจิมมี่
ความยาวนะครับ
โอ้โห อ้วนตับ
ผมสูงร้อยเจ็ด
ขาน้ำมนต์
ผมสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับดูปลา
<laughs> เทสเดียวอยู่ดีขึ้นจิบต่อหน้าต่อตามันก็ต้อง
มันก็ต้องอย่างนี้สิครับนี่เลยไง
โอเคครับเก็บปลาก่อน ขออนุญาตฝากด้วยครับกระดีกระดี
สุดจัด สุดยอด